เข้ามาที่เข้ามาที่เข้ามาเลยยกมั่งที่กับ
ครับอีกหนึ่ง คลิปอีกหนึ่ง EP แล้วนะครับเรามาแล้วนะครับ
หมายราชมาลงกัน
โอ้ลูกรักยังอยู่มือนี่ตัวเล็กกัน
ไล่ EP แล้ววันนี้ครับ
ไม่หมายดูเลยเวลาก้าวบอลมันไปแก้กับตายแก้ดี
ครับเราอยู่กันที่สนามเสาธงนะครับเสาธง
ไปล่าข้ามมาเลย
ติดหรือไม่ติดนะครับคู่นี้
ไม่เร็วกันไหมล่ะ
รอคนตัดสินใจนะครับรอคนตัดสินใจ เราจะถ่าย EP นี้เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ ครับจนถึงนาทีนี้ก็ยังไม่รู้ที่นะครับยังไม่รู้ที่
เอาตาหลอกตั้งไม่เคยไม่ต้องช่วยเลยเลย
ยังไม่ได้ที่นะครับยังไม้กันอยู่เลย <laughs> ไม้จะไหนวะ ภาษากลางว่าไม้กันอยู่เลย
เราไปช่วยเก็บกูบ้างตา นี่ดำดำเลยดำเอาไว้นี่เป็นดำดำโคนนะ ตาบอกเอาไว้นะลูกรังนะ หาลูกรัง
ลงจังไม่ก่อยนัดล่วงจังไม่ก่อยนัด
เราไม่กับโล
เน่นจังไม่นัดกับไม่นัดก็แยก เอาตัวนู้นก็มาเอาเรียกลังชาติก็มา เรามาแลบรรยากาศข้างนอกกับนังนะครับ EP สุดท้ายเลยนะครับเราจะทำกันรวม10 EP ได้มั้งครับ ขอบคุณทุกท่านที่นะครับที่ติดตามนะครับกดติดตาม แชร์กับกดไลค์ กับไลค์หลายเรื่องครับ แต่จริงแล้วผมก็ไม่ค่อยชวนนะใครติดตามมาได้ไม่ติดตามกันได้สนใจก็ติดตามไม่สนใจก็ไม่ต้อง ภาษาใต้ล้วนๆนี่กับบางคนก็ฟังรู้เรื่องบางคนก็ฟังไม่รู้เรื่อง อยู่ที่ตรงนี้ครับ นี่ครับนี่แบ็คกราวด์หลังเป็นสนาม เสาธงนะครับสนามเสาธง เห็นภาพรวมกว้างๆภาพรวมกว้างๆกับ EP สุดท้ายเลยนะครับ EP สุดท้าย ติดตามมาแล้วนะครับสนามในเราก็ไปกันถึงนะครับเรามาทำปันนี้เพราะว่า ไปไล่ทอดแล้วมันร้องครับติดเวทครับ เลยก็ต้องทำเป็น EP ปันนี้ยอๆพอใจเลย EP ไหนกันเลย EP นั้นกันเลยครับ ลาก่อนแล้วนะครับวันนี้ครับขอบคุณหมาครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ